ด้วยแนวกินวันนี้เราจะมาสั่งผัดกะเพรานะครับ ที่ร้านเจ๊เอ๋หลังตลาดวัดดอกไม้ครับโอ้ยหลังวัดดอกไม้หลังตลาด นี่ว้าวหอมหอมเลยนี่จวด นี่คือกระเพราหมูสับนะครับ ตัวนี้ใส่หมูก่อนนะครับ นี่คนๆกับเครื่อง หยอดเล็กหยอดน้อยเครื่องปรุงมากมายใส่เข้าไปน้ำตาลทรายแล้วก็พริกด้วยน้ำเฮ้ย ไปเลยจ้วกนาน ทีนี้ก็ก็เหยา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 นั่นเองครับ เหยาเหยาแบบหอมๆเลยเห็นปะอู้ทีนี้ก็ใส่กล่องครับปั๊บนี่ กะเพราราดข้าวนะครับวันนี้ ต่อไปเมนูที่สองครับ ผัดเครื่องก่อนครับจวดจ้าจวดจ้าจวดโอ้ยหอมห่วย เมนูนี้ก็จะเป็นกระเพราเครื่องในนะครับ เพราเครื่องในไก่ครับเขาก็ใส่มาแล้ว เหยาเหยาเหยาจวดจวดอุ้ยควันขโมงเลย ไฟแรงมากเลยครับ หอมกลุ่นเลยเลยโอ้โหต้องผัดกะเพรานั่นเอง ต่อไปก็ขั้นตอนเครื่องปรุงใส่ลงไป จวก จวกพอดี น้ำตาลทรายใส่เข้าไปจวกพอดีเกลือจวกพอดีแล้วก็อะไร น้ำมันหอยจวกแล้วก็เหยาเหยาเหยาอีกแล้วครับนี่โอ้ยหอมมือไวอีกแล้ว นี่คือเมนูที่สองของเรานะครับข้าวเครื่องในไก่ ใส่ใบกะเพราลงไปจวกเหยาเหยาเหยาโอ้ยหอมอีหลี นี่ น่าทานมากเลยจ้า ต่อไปก็ขั้นตอนใส่กล่อง นี่ครับกะเพรา เครื่องในไก่ราดข้าวนั่นเองครับโอ้ ใส่ไข่ดาวด้วยนะวับบางว้าวนี่หน้าตาสดใสน่ากินมากเลยจ้ะนี่กะเพราเครื่องในไก่ไข่ดาวนั่นเองครับ ของแซ่บจริงๆไม่ควรพลาดที่ร้านเจ๊เอ๋หลังวัดดอกไม้ ครบเรียบร้อย อร่อยจริงๆวับใส่กล่องครับนี่นี่ครับใส่กล่องใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็จะหิ้วกลับบ้านเลยนั่นเองครับ ครับ